สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่อง บิ๊กจิ๋วชาแนลนะคะ และช่องทาง เฟซบุ๊ก เจ๊อ้อยอรไทยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวไปนั่ง ไปนั่งก่อน ไปนั่งเลือกกุ้งก่อน วันนี้พี่อ้อยได้กุ้งมาวันนี้ มานั่งเลือก เอาตัวปลาตัวเล็กๆออก น้ำกำลังลดเนาะ เราก็ไปดัก กุ้ง โลละร้อยแต่เพื่อนๆ ใครสนใจก็ติดต่อพี่อ้อยได้นะคะ ทักแชททักไลน์มา เบอร์ไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด นะคะ พิมพ์เบอร์เข้าไปก็จะ เด้งขึ้นเลยค่ะ โอ้ย อะไรกัดวะเนี่ย โลละร้อยนะคะ สดๆค่ะ เห็นไหมคะ อันเนี้ยไม่ได้ซื้อน้องเขาเอาให้ จะซื้อเขาก็ไม่เอาตังค์ ก็เลยมาโปรโมทโฆษณาให้เขา เราต้องการเอาไปทำ อะไรกะปิเนาะกะปิ มันหาน้ำมันมีนะเพื่อนๆ น้ำมันเยอะ แต่มันไม่ ปีนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ ปลามันไม่มี ไม่ติด กุ้งเหมือนกันเห็นไหมนี่ยังตัวเล็กอยู่เลย เราจะทำเมนูอะไรกินดีล่ะ ก้อยเหรอ กุ้งเต้นพะนะ มานะคะ สั่งผ่านพี่อ้อยได้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไป บอกกับน้องเขา สั่งให้โลละร้อยสนใจทักได้เลยค่ะ กุ้งค่ะกุ้ง วันนี้มีกุ้งมาโฆษณา กุ้งใหม่ๆสดๆจ้า ร้อยเดียวร้อยเดียว ถ้าไปถึงบางระกำขีดละยี่สิบบาทนะเจ้าค่ะ หรือขีดละยี่สิบห้าบาทโน่น พี่อ้อยเคยซื้อมากินแล้วจ้า โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ ยุงนี่จะ หมดหรือยัง หมดหรือยังปลาเล็กๆ อ่า เราก็ขึ้นไปล้างใหม่อีกรอบหนึ่ง เลือก เลือกหอยเลือกปู ใครมีเมนูเด็ดๆเกี่ยวกับกุ้งสดบ้างเพื่อนๆ ทำอะไรกินได้ก้อย ทอดมันเหรอ ทอดมันกุ้งเหรอ เดี๋ยวเราไปหา คลิปนี้พี่อ้อยก็ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดเข้ามาดู มากดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วย ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหนที่พี่อ้อยลงไปก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ